ถ้าเป็น H4 ผมมอง 2 แบบ แบบแรก sideway ใหญ่ติดแนวต้านนี้ แล้วค่อยกลับลงมา แต่กลับลงมาเยอะไม่เยอะค่อยว่ากัน เพราะว่าการที่จะกลับลงมาเยอะต้องมี pattern ผสมด้วย อย่างเช่นอ่ะมี double top มาผสมแบบนี้ อันเนี้ยกลับมาที่เดิมแน่นอน เพราะว่ามันจะกลายเป็น pattern เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะกลายเป็น sideway ใหญ่ จะมีโอกาสกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่เกิด pattern ไม่เกิด pattern เป็นแค่การย่อธรรมดา โอกาสยืนอยู่บนแนวรับได้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ อันนี้โปรดระวังด้วย จุดแรกก็คือ 1945 กับ 1949 นะครับ เป็นจุด supply นะครับผมเห็นไหมฮะ Daily Base Drop นะครับ เป็นจุด supply ที่มองว่าอาจจะเกิดแรงขายได้ แต่ก็แรงขายผมคาดการณ์ว่าอาจจะขายได้ประมาณสัก 500ถึง 1,000 จุดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเล็ง sniper ตรงนั้นได้นะครับผม และต่อไปครับ อีกจุดหนึ่งครับ เป็นลักษณะของsupply ฝั่งเดือนของ 18 เมษายนปี 2022 นะครับคร่าวๆนะครับ 50ถึง59 ตรงนี้ครับ เกิดว่ามันขึ้นมาสูงนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับ ผมมองเหมือน pattern ที่ผมพูดใน M5 เลยครับ สามเหลี่ยมปากอ้าครับ หรือว่าสามเหลี่ยมปากลำโพงนะครับแบบนี้ครับ จะกระชับนิดนึงนะ ใส่สูตรนิดนึง อ่ะ แบบนี้ ปึ้ง ปึ้ง ขึ้นไปทำตัว D นะครับ แล้วค่อยลงมาทำ E นะครับ ลงมาทำ E บริเวณนี้แล้วค่อยกลับไปขึ้นใหม่ อ่ะ อันนี้ผมให้สูตรเกี่ยวกับเรื่องของ A B C D E นะครับ ในการเดินทางของ sideway ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าหากว่าอนาคตมีโอกาสเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับ
A few moments later.